วัสดีค่ะ น้องๆป.6 ทุกคนนะคะ คลิปนี้ครูก็มาเฉลยนะคะ ข้อสอบ Pre-test โรงเรียนศึกษานารีนั่นเองค่ะ ในรายวิชาสังคมศึกษานะคะ เอาเป็นว่าจากตรงนี้ค่ะ ครูเฉลยมาถึงข้อที่ 70 แล้วนะคะสำหรับท่านใดที่แบบน้องๆคนไหนสนใจอยากจะทบทวนเพิ่มเติมนะคะ มากกว่าตรงคลิปนี้ ให้น้องๆนะคะ เข้าไปที่หน้าช่อง และอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ครูด้วยนะ เข้าไปที่หน้าช่องนะคะ กดตรง playlist แล้วเลือกติวเข้าม.1 ค่ะ จะมีหลากหลายวิชาหลายโรงเรียน ให้น้องๆฝึกทำอัปเดตถึงปีล่าสุดแล้วนะคะนะ ก็คือเรามาดูข้อที่ 70 กันค่ะ ในการปกครองสมัยกรุงศรีอยุธยา มีการปฏิรูปการปกครองครั้งใหญ่ในสมัยพระบรมไตรโลกนาถ ข้อใดเป็นบทบาทสมุหนายกในการปกครองสมัยดังกล่าวนั่นเองค่ะนะ เราจะพูดถึงสมุหนายกนะคะ สมัยกรุงศรีอยุธยานะ ก็คือในสมัยพระบรมไตรโลกนาถด้วยนั่นเองค่ะ นะคะ ข้อที่ 1 รับผิดชอบการเก็บภาษีและรายได้ของรัฐ โกษาธิบดีหรือคลังถูกไหม 2 ค่ะ ดูแลการทหารและความมั่นคงของราชธานีก็ยังไม่ใช่ 3 ดูแลหัวเมืองฝ่ายใต้และกิจการต่างๆประเทศกิจการต่างประเทศนะ ก็ไม่ใช่นะคะ 4 ควบคุมกิจการพลเรือนนะคะ และฝ่ายปกครองทั่วไป นี่แหละนะคะ เป็นหน้าที่ของสมุหนายกนะคะที่ทำหน้าที่ควบคุมกิจการนะคะทำหน้าที่ควบคุมกิจการพลเรือนและฝ่ายปกครองทั่วไปนั่นเอง ข้อที่ 71 นะคะ 71 นะ หากวัดระยะทางจริงในภูมิประเทศ จากบ้านของโรมิโอไปยังบ้านของจูเลียตได้ 1.5 กิโลเมตร และวัดระยะทางในแผนที่ได้ 3 เซนติเมตร แผนที่ที่แสดงบ้านของโรมิโอและจูเลียตดังกล่าวใช้มาตราส่วนใด นะคะ คือในแผนที่ค่ะวัดได้ 3 เซน แต่ระยะทางจริงๆคือ 1.5 กิโลเมตรนะคะ นะจากตรงนี้ ทำยังไง ก็ จากตรงนี้เนาะ ระยะทางถูกไหม นะคะ ระยะทางนะ ตรงเนี้ย 1.5 กิโลเมตรนะคะ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย นะ 1.5 กิโลเมตร เท่ากับกี่ เซน เดี๋ยวนะ เท่ากับกี่เซน เท่ากับกี่เซนถูกไหมก็1กิโลเมตรถูกไหมคะเท่ากับ 1,000 เมตรหรือเท่ากับ 10,000 เซน นะ 10,000 เซน เอาใหม่ ไม่ใช่ 10,000 100,000 สินะคะ 100,000 เซนนะอ่ะ1กิโลเมตรนะคะเท่ากับ เมื่อกี้ 1,000 1,000 นะก็1เมตรกับอีก100เซนไงถูกไหมก็ต้องเป็น 1,000 คูณด้วย100ก็จะได้ 100,000 เซนติเมตรค่ะนะ1กิโลเมตรเท่ากับ 100,000 เซนติเมตรและถ้าเป็น 1.5 กิโลเมตรล่ะ เท่ากับเท่าไหร่ ก็จะเป็น 150,000 ไหม เซนนั่นเองค่ะ 150,000 เซนติเมตรจ้ะ นะจากนั้นเราทำให้เป็นหน่วยอะไรคะหน่วยเซน นะตัวนี้บอก3เซนไง3เซนติเมตรเท่ากับ 150,000 เซนติเมตร ดังนั้นทำไงเอ่ย นะคะน้องก็เอามาเทียบกันหรือหารก็ได้อะ 150,000 นะคะ ต่อด้วย1เซน อันนี้ข้างบนคือระยะทางจริงนะคะอันนี้ระยะทางในแผนที่นะก็คือ3เซนติเมตรถูกไหม นะคะก็จะได้เป็น เท่าไหร่เอ่ยตัดค่ะ3 1 3 3 5 15 0 0 0 0ได้คำตอบแล้วก็จะเป็นเอ่ยระยะทางที่ทำไมเอ่ยในแผนที่เนาะ1อ่ะขอเป็นภาษาไทยกัน1เซนนะคะต่อด้วยอะไรเอ่ย 50,000 เซนติเมตรในระยะทางจริง นะ1ต่อ 50,000 ตอบข้ออะไรคะ ตอบข้อ2นั่นเองค่ะ ข้อนี้น้องๆก็ต้องทำไมเอ่ย เปลี่ยนหน่วยให้ถูกต้องด้วยนะคะ1กิโลเมตรเท่ากับ 100,000 เซนติเมตรค่ะในโจทย์ให้มาอยู่ที่ 1.5 กิโลเมตรก็จะเป็น 150,000 เซนติเมตรถูกไหมเท่ากับ3เซนติเมตรงั้น1เซนเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ 50,000 ค่ะเอามาหารนั่นเอง ต่อมา ข้อที่72ค่ะ ภาคเหนือของประเทศไทยมีภูมิภาคเป็นเทือกเขาสูงสลับที่ราบหุบเขาโดยมีเทือกเขาสำคัญได้แก่เทือกเขาแดนลาวเทือกเขาถนนธงชัยเทือกเขาผีปันน้ำเป็นต้นข้อใดมิใช่ ข้อใดมิใช่ผลของการมีเทือกเขาใน ภาคเหนือ นะคะ ไม่ใช่นะ ข้อที่1ค่ะ มีประชากรอาศัยอยู่บนเทือกเขาอย่างหนาแน่น แน่นอนบนเทือกเขานะคะ ไม่ค่อยมีค่ะ ไม่ค่อยมีประชากรอาศัยอยู่นะคะ จะมีประชากรอาศัยอยู่แบบเบาบางนะเขาเรียกว่าเบาบาง นะคะ ผิดตรงนี้นั่นเองค่ะ นะ ส่วน เทือกเขาในภาคเหนือค่ะ แน่นอนเป็นแหล่งต้นน้ำสำคัญของแม่น้ำหลายๆสายเลยนะคะ มีแร่ธาตุและทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญแน่นอนค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นดอยอินทนนท์ ดอยแม่สลองแบบเนี้ยเป็นต้นนะจ๊ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ครูขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะคะ มันทำแบบฝึกหัดบ่อยๆนะคะ และน้องก็จะเก่งเอง แล้วก็สอบติดตาม